I can't live without you and all your precious love. Putting my life on the line for this and thinking I'll be fine. Your love's not enough and it's driving me so mad.
カ ムサリ。
How to fill the missing pieces? Tell me, what do I try? So fatal, so fatal, so fatal, this love. So faithful, so faithful, it's fake, you and I can break it, escape it, escape it, this life. Watch me now as I become yours, fatally my lover.
ทำอะไรเนะ แผลกลางหลังคือความอับอายของนักดาบ ยอดเยี่ยมมาก
カムサリ
Fatally my lover.
ワンピースバウンティーラッシュ。
สิบ บาทก็สามารถลุ้นเป็นเจ้าของไอดีดองเพชร หนึ่งพัน ถึง ห้าพัน เพชรได้ แนะนำเว็บนี้เลยครับ Zombie Rush เว็บสุ่มไอดีดองเพชร no เกียร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นอกจากนั้นยังไม่พอมีโอกาสลุ้นได้ EX ติดมาใน ไอ ดี อีกด้วย มีทั้งระบบ iOS และ Android กดลิงก์ใต้ description ได้เลย
カムサリカムサリカムサリ。
เอาละครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Chinli Redcard นะผมก็มาอยู่กับตัวละครสุดร้อนแรงกันอีกครั้งหนึ่งนะผมกับราชาโจรสลัดโกลดีโรเจอร์นะผมสายหมัดสีเขียวนะฮะซึ่งก็เพิ่งถูก buff เข้ามาเร็วๆนี้นะผมทำให้เก่งแบบอย่างโคตรเลยนะผมนะตอนนี้นะผมโดยความสามารถโดยรวมเนี่ยสามารถย้อนกลับไปดูในคลิปของผมที่สรุปไว้ก่อนหน้านี้ได้นะฮะแต่โดยภาพรวมตอนนี้นะผมโรเจอร์น่าจะเป็น top ของสายหมัดขนาบข้างคู่กับจาบาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมโดยการ buff ครั้งนี้นะผมไม่ได้ปรับแค่ trait ที่ดีอย่างเดียวนะผมยังปรับให้ skill โรเจอร์เนี่ยเก่งและโกงขึ้นแบบสุดๆไปเลยนะฮะเรียกได้ว่าไม่มีที่ปลอดภัยใดๆสำหรับทุกคนในเกมนี้แล้วก็ว่าได้นะผมเพราะว่ามันทะลุทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะผมและยังกว้างโคตรๆอีกนะฮะอย่างที่เราเห็นไปในคลิปก่อนหน้าที่ผมโชว์ให้ดูนะผมว่ามันสามารถปาดทะลุขึ้นข้างบนได้ด้วยนะผมแปลว่านะผมถ้าเกิดว่ายืนแบบเผลอๆเนี่ยก็สามารถล่วงแบบไม่รู้ตัวก็เป็นไปได้เช่นกันนะฮะก็เป็นว่านะผมไม่ต้องเกริ่นอะไรเยอะแยะนะผมสำหรับตัวละครตัวนี้นะผมเพราะทุกคนน่าจะรับรู้กันมาหมดแล้วนะผมว่าหลังจากที่มัน buff เข้ามาเนี่ยมันสุดขนาดไหนนะฮะส่วนเส้นเหรียญที่ผมจะใช้ใน gameplay ครั้งนี้นะผมก็จะเป็นสามไคโดแล้วกันนะผมก็จะใส่ off เป็น เอช พี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะผม Attack เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะผมแล้วก็ Defense เนี่ย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะฮะส่วน sup นะผม sup สีเขียวโซออนหก tag นะผมก็จะได้ หนึ่งร้อยหกสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์นะผมส่วน tag ที่ได้ผมจะมี Attacker โซออนกับตันนิวโวนะผมแล้วก็จะมีร้อยศูนย์นะฮะแล้วก็ Fishman นั่นเองนะฮะโอเคผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมเลยแล้วกันนะผมว่าตัวละครตัวโรเจอร์หลังจากที่ buff มาเนี่ยมันจะโหดและมันจะสุดขนาดไหนนะผมถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ ใครที่กำลังมองหาพื้นที่ในการซื้อขายแลกเปลี่ยน ไอ ดี เกม One Piece Bounty Rush มาที่นี่เลยครับผมกลุ่มแอดเอกใจเกเรนะผมมีสมาชิกถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น คนนะฮะต้องการซื้อขาย ไอ ดี หรือ ไอ ดี ดองเพชรนะผมไม่ว่าจะเป็นระบบ iOS หรือ Android สามารถติดต่อไปที่แอดมินเอกพัฒน์จูจิตได้เลยรับรองปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลิงก์อยู่ใต้ description นะฮะของแท้ต้องแอดเอกใจเกเรเท่านั้น
俺と一緒に世界をひっくり返さねえか。
楽にしねえ。
เอาแล้วครับผมมาอยู่เกมแรกของตัวละครโรเจอร์หลัง buff มากันบ้างนะผมโอ้โหมีจาบ้าด้วยเดี๋ยวมาวัดกันให้รู้ไปเลยว่าจาบ้ากับโรเจอร์เดี๋ยวถ้ามันเจอกันหนึ่งหนึ่งมันจะเป็นยังไงนะครับผมแต่ก่อนอื่นเรากันธงกลางก่อนละกันนะครับผมมันจะมีโรเจอร์วิ่งมาครับผมไม่เป็นไรปล่อยเขาดึงไปเลยฮะแล้วเราค่อยซัดอุ้ยเตะมาไม่เข้ายังไงล่ะไง skill สองไม่เข้าก็ปาดคามุสลิไปก่อนหนึ่งตัวนะผมแล้วก็เตรียมตัวเลยลุกขึ้นมาผมรอผมรออืมมันทุบไม่เป็นไรไม่เจ็บโอ้โหไม่เข้าเลยนะผมตัวละครพวกนี้ตีเราไม่ค่อยเข้านะผมเพราะเราเด้งเลือดสู้ยังไงล่ะมาตีเข้าไปครับผมเนี่ยกันตายเด้งหนึ่งรอบแล้วนะแล้วมาสองตัวเราก็ง้างฟาดรอเลยหนึ่งทีแตกไปหนึ่งนะผมเหลืออีกหนึ่งนะฮะอ่าแล้วนี่กลับมาก็ดอทโชว์ไปคมๆแล้วก็เตรียมตัวขามุสาลีเข้าไปเกือบแตกหนึ่งนะผมเอาโอ้โหโดนเคาะว่ะโรเจอร์อย่าเพิ่งเอาเนื้อนะอย่าเพิ่งเอาเนื้อเอาเอาเนื้อจริงด้วยว่ะไม่เป็นไรเก็บนิกาก่อนนี่ไงตีธรรมดาก็แตกได้นะผมเอาตายหมดนะฮะเหลืออีกตัวหนึ่งฮะเหลืออีกตัวหนึ่งอ่าแล้วต้องมอบแล้วแหละฮะเรามี cooldown skill หนึ่งมาแบบนี้นะผมหนีไปไหนก็ไม่รอดเพราะมันทะลุทะลวงยังไงล่ะอ้าวแล้วยืนอย่างนี้ก็เยี่ยมยอดนี่ไงปาดคามุสลีเลยเพราะเขารู้ว่าเขาหนีไปไหนไม่ได้ครับผมคามุสลีมันทะลุทุกอย่างนะฮะเอาแล้วมาอีกตัวตัวใหม่มามาใครชาร์จก่อนเสียเปรียบเอาชาร์จก่อนก็เสร็จผมดิครับผมชาร์จหลังก็ชนะไปนะผมเรียบร้อยแตกไปนะฮะโอ้โหโอเด้งนี่ต้องระวังนะผมถ้าเกิดพอโดดปาดเราอาจจะแตกได้นะฮะเพราะว่าเรามีพารามิเตอร์ขอปาดไปช่วยเพื่อนก่อนละกันไม่รู้ใครเอาไปโรเจอร์วิ่งนะผมเจอกับรุจิอยู่นะน่าจะไหวอยู่แล้วผมเราไปช่วยน้องงูดีกว่านะผมตรงกลางนะสองตัวโอ้เจอกับน้องหมาว่ะเจอกับหมาแบบนี้เอาแตกเอาโดนโดนงูฆ่าเฉยเลยเหลือนิกะก็ฟันธรรมดาอุ้ยโดนบาจารังกันโอเคไม่เป็นไรยังรอดอยู่นะผมโดนไปครึ่งหลอดนะฮะต้องเก็บใครสักคนนะผมเพื่อเด้งเลือดนะผมต้องดูดเลือดแล้วดาบนี้นะผมแต่ว่ายิงตัวนี้ไม่ได้ฮะเพราะว่าเขาตีอยู่เดี๋ยวมันจะ skill วืดเอานะผมไปเล่นกับตัวนี้ละกันข่าวมุสลิไปก่อนหนึ่งทีเอาโดนโอเด้งว่ะแล้วมันเป็นอมตะมันไม่ตายไงโอเคไม่เป็นไรมาหลบออกมาก่อนเอาออกนอกธงก็ตายสิครับผมแล้วก็หมาอย่างนั้นเหรอชาร์จรอเลยรับมาให้หมดหมาแล้วก็ข่าวมุสลิต่ออีกรอบนึงมันจะแน่แค่ไหนสายหมัดโดหนึ่งอย่างนั้นเหรอใน meta นี้นะผมเจอโรเจอร์เข้าไปก็รับ damage ได้อยู่นะผมและพร้อมสวนกลับด้วยนะฮะถ้าเกิดเขาไม่มีเกราะคือจบนะผมโรเจอร์รับจบเลยนะครับผมเอาแล้วโรเจอร์ตอนนั้นน่าจะไหวนะฮะเรารอเล่นตรงนี้แล้วกันนะผมเฮ้ยมาตั้งเยอะขับมุสลิไปก่อนหนึ่งทีกันตายเด้งอีกแล้วนะผมตัวนี้โอ้โหโรเจอร์มันเยอะจัดๆเลยฝั่งโน้นนะผมโรเจอร์วิ่งนะฮะของเราเป็นโรเจอร์หมัดเราสู้ได้อยู่แล้วโอ้โหตีดอกละหมื่นนะผมเอาไม่ตัวไม่เข็ดไม่เข็ดอย่างนั้นเหรอเฮ้ยฟันก่อนนะผมฟันก่อนได้เปรียบเอาแล้วใช้ไปยังนะแล้วก็ชาร์จยัดไปเลยหน้าแตกไปซะเรียบร้อยเกิดใหม่นะผมเออวิ่งมาอีกแล้ววิ่งมาอีกแล้วของจริงมันต้องแบบนี้เอาตีธรรมดาก็ตายแล้ววะเฮ้ยหมาหมาหมาขามูสลิปไปก่อนนะเอาเกาะแตกนะผมเอามันเบี้ยวไปโดนฝั่งโน้นนะผมตัวนี้ยังไม่ตายตัวนี้มันดอทได้อือชิบหายแล้วโดนเต็มเต็มดอกนะผมแต่ยังอยู่ไงแล้วยังไม่ตายไงเคาะเคาะไอ้สักทีนึงเอาแตกหนึ่งอุ้ยโอ้โหโดนอะไรวะเนี่ยอ๋อโดนบาจารังแตกนะผมแต่ว่าเขาก็ดึงกลับมาไม่ทันแล้วนะผมก็จบไปเรียบร้อยผมสำหรับเกมแรกนะฮะ
格下のお前がいなくても俺一人で片付けられた。
お前らじゃ何も面白くねえ。
俺の攻撃が一番効いてただろう。格下の
俺と一緒に世界をひっくり返さねえか。
โอเคครับผมมาอยู่กับเกมที่สองกันบ้างนะผมกับด่านอาลองปาร์คกันเองนะผมฝั่งตรงข้ามมีจาบ้ามี Shanks โอ้โหแล้วก็มีโรเจอร์ร่างแรกเหมือนเราเลยนะผมต้องระวังโรเจอร์ดีๆนะผมเพราะมันปาดกันเองได้ขอคามุสลิเก็บ stack ไปก่อนนะผมใส่ Shanks ก่อนเลยนะฮะมา Shanks เจอเราได้นะผมแต่ทำไมฮาคิมันไม่หายออกมันไม่มีพารามิเตอร์นะผมเพราะมันยัง knockback ใครไม่ได้นะไม่เป็นไรปล่อยน้องงูจัดการไปแล้วกันนะฮะคิดว่าน้องงูน่าจะเอาอยู่หรือเปล่าเรารอโซนแล้วกันนะผมเดี๋ยวไปเข้ากลางเลยแล้วกันนะผมน่าจะดีกว่านะฮะมีจาบ้านะผมน่าจะสู้ได้อยู่แล้วนะผมเราน่าจะไหวชิวแน่นอนฮะเออโรเจอร์โรเจอร์โอ้โหโรเจอร์แตกจาบ้าบักล้มลุกขึ้นมาลุกยังลุกแล้วก็คามุซาริไปก่อนแล้วก็ยอดออกมาหนึ่งทีมันจะแทงเราไงเอามาดิ Shanks dodge ดิ dodge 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 ไม่ dodge เราเอา damage มาทุบหน้าเลยแล้วกันเอาน้องงูขอบคุณครับโอ้โหเตะเราด้วยวะเมื่อกี้คือเอา damage จากน้องงูมาทุบใส่หน้า Shanks นะครับผม dodge ออกมาเออเราพาหมามาด้วยเฮ้ยเฮ้ยอืมชิบหายแล้วอืมโดนตัด dodge นะผมโดนเลเซอร์บิ๊กมัมวิ่งใหม่ฮะเริ่มวิ่งใหม่เลยตั้งแต่ต้นนะผมเร็วจริงๆบิ๊กมัมทำอะไรไม่ทำให้เรามาเริ่มวิ่งใหม่เนี่ยนะโอ้โหแล้วเดินอย่างไกลค่อยๆตีไปครับผมค่อยๆเดินเอาหนึ่งสองหนึ่งสองเอาจาบ้าก็หนึ่งสองกันต้องตัดเกาะจาบ้าก่อนนะผมค่อยเล่นนะฮะเอ้ยมันโดดมาใส่เลยวะโอ้โห delay delay ไงพอตีก่อนตีเกาะเออมัน dodge ได้มัน dodge งูให้เราเล่นให้เราเล่นเกาะหายแล้วคาวุซาริไปหวันนะผมโรเจอร์จะหวดไหมหวดไหมหวดไหมเออนั่นแหละแบบนั้นแหละหวดก่อนเสียเปรียบยังไงเรา เข็ดไหมนะรอบหน้าต้องไปหวดก่อนแล้วนะผมต้องไปตั้งก่อนใช่ไหมฮะเอ้ยบูโน่บูโน่เราจะไม่ปล่อยให้มันหลุดไปครับผมคามูสลิแม่นๆเลยครับผมไม่ให้หนีไปได้หรอกครับผมทีเดียวก็หายไปเลยนะผมบิ๊กมัมตัวนั้นมันยืนนานจังวะมันไม่โดนใครเก็บสักทีนะผมแล้ว Shanks มาอีกแล้ววะโอ้โหต้องระวังนะเอาติดหินแล้วติดหินไงแบบนี้รอ skill ถึงชิวๆเลยผมถ้ามาแล้วแล้วก็ปัดคามูสลิเข้าไปแตกอีกครับผมเอ้ยไอ้นี่มันมีคามูสลิเหมือนกันฮะถ้ามันปาดเราเราน่าจะแตกได้เช่นกันนะผมเพราะว่าเรามีพารามิเตอร์ buff นะผมโอ้โหหมาเจอหมาวะให้เราช่วยไหมเนี่ยหมาจะไหวไหมเนี่ยแต่ว่าเราน่าจะต้องช่วยแล้วแหละฮะมาหมาตีเกาะตีเกาะก่อนหลบมาก่อนฮะตีเกาะเกาะให้แตกตีเกาะให้แตกแล้วก็เตรียมคามุสลิต่อไปผมแตกสองสยองขวัญว่ะคาคุโดนลูกหลงไปด้วยนะฮะโรเจอร์ว่ะเราต้องจัดการให้เพื่อนหรือเปล่ามันไม่ถึงบ้าเอ้ยกะระยะพลาดไปนิดนึงนะผมผมคิดว่ามันจะถึงนะน่ะมันแค่ปลายขอบเฉียดเองนะผมเอา Shanks โดดอยู่กับที่แล้ว Shanks โดดอยู่กับที่นะผมโดดไม่ไปไงมันติดกำแพงใช่ไหมล่ะนายแทงใครโอ้โหแทงเพื่อนเราแทงเพื่อนเราไม่ตายว่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเก็บงานให้ครับผมติดบูทแบบนี้ตีน้องงูสามทีพอผมเรียบร้อยแตกครับผมแล้วก็คาพวกที่ใส่ Shanks แตกอีกตัวโหแตกรัวๆแล้วเราก็ดึงธงไปแล้วผมทันไหมเนี่ยเราไม่ใช่สายวิ่งนะเนี่ยแต่บิ๊กบัมเกิดมาดึงทันหรือเปล่าน่าจะทันนะผมว่าเออทันอยู่ครับผมไม่ใช่สายวิ่งแต่ก็ดึงทันเว้ยหลบมาแล้วก็ชาร์จนะฮะชาร์จล้อผมแล้วก็หวดเต็มเต็มแรงยังเต็ม max หวดเต็มแรงแล้วก็ดบออกมาก่อนฮะระวังคาคุมันทบ damage ปาดคามุสลิไปหนึ่งทีแต่ไม่โดนนะผมน้องงูมันมีอมตะนะฮะโอเคก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมสำหรับเกมที่สองนะผมโอ้ฐานอยู่เพียงแค่เอื้อมมือเท่านั้นเองนะผมแต่เอาไม่ได้นะผม
お前らじゃ何も面白くねえ。
海賊団だ。
俺と一緒に世界をひっくり返さねえか。
โอเคครับผมแล้วมาอยู่กับเกมสุดท้ายกันบ้างนะผมกับด่าน Impel Down Level หกนั่นเองนะผมเดี๋ยวผมจะวิ่งไปแถวๆธงดีนะฮะมาดูว่าเราจะสามารถปาดใครได้บ้างไหมนะผมน่าจะมีอันเบอร์หรือเปล่านะจะมีอันเบอร์หรือเปล่าเอาอันเบอร์มาจะได้วัดพลังกันไงมาขอปาดทีเด็ดหน่อยเอาโดนว่ะแล้วชาร์จแล้วก็หวดเลยเอา แตกเลยนะผมถ้าเกิดไม่มีไฟเนี่ยอันเบอร์ก็ไม่ใช่คู่ปรับของเราอยู่ดีนะผมแต่ถ้ามีไฟเนี่ยโรเจอร์ก็อันตรายอยู่นะฮะก็ต้องระวังดีเอาแล้วน้องงูมาหลบมาก่อนแบบมันมีไฟว่ะไม่ไม่เป็นไรครับผมไม่เจ็บเท่าไหร่ฮะเพราะเรามี buff defense ยังไงล่ะเดี๋ยวนะเสียเวลาเล่นกับน้องงูไม่ไหวว่ะหนีออกมาก่อนฮะอ่ะแล้วน้องงูไปครับผมแต่เป็นควีนแทนของคามุสลิไปก่อนหนึ่งทีแล้วมันล่องหนเฉยไม่เราดึงโชว์ไปเลยเดี๋ยวก็โผล่มาครับผมมาโผล่ตัวออกมาควีนในเวลาเออนั่นแหละแล้วผมก็ง้างรอเลยไงง้างแล้วก็หวดไปอีกทีนึงเอาเกือบแต่เอามันเก็บของได้เฉยเมื่อกี้จะตายอยู่แล้วนะฮะเหลืออีกนิดเดียวผมดวงแข็งเกินไปหรือเปล่าโอ้ดอนได้ว่ะไม่เป็นไรเราค่อยๆนวดอะชุบอะชับอะโชแตกเรียบร้อยครับผมแล้วก็ดึงธงคืนนะเอารุจิมาช่วยดึงกับเพื่อนโอเคไม่เป็นไรผมกดดึงไปแล้วเดี๋ยวผมดอทไม่ได้ด้วยนะฮะได้ธงกลางอยู่แล้วผมนี่ไงเหลือแค่รอคนมากันเท่านั้นนะผมใครลงมาข้างหลังเราก็ขามุสลิไปก่อนเลยเอาจาบ้าไม่มีเกาะแบบนี้ก็ตัวแตกนี่ครับผมไม่รอดนะฮะถ้ามีเกาะยังพอกัน damage ได้ไงแต่ว่าถ้าไม่มีเกาะก็เรียบร้อยนะผมเราก็ต้องตัดเกาะจาบ้าก่อนนะผมมันน่าจะโดนโรเจอร์อีกตัวหนึ่งปาดมาแน่เลยนะฮะเดี๋ยวเรารอมีคนจะขึ้นมาฮะเราเตรียมคามุสลิจากข้างหลังกำแพงยังไงเราเหมือนนักร้องหลังกำแพงเนี่ยไม่เห็นละสิเนียนๆไปผมแต่คามุสลิก็แตกได้เลยนะผมอย่างแรงนะฮะลงมาตรงกลางก่อนฮะมีคนดึงธงให้อยู่นะผมธงหน้าบ้านโอ้โหโดน Shanks ดึงไปเราไปบวกเลยโชว์ความแข็งแกร่งของกัปตันให้ดูเลยเอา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 ทำอะไรเราแหกสิครับผมโดดไม่ไปไงก็โดดอยู่กับที่แล้วก็หวดโชว์ไปสักทีหนึ่งนะผมแล้วก็ดึงก่อนฮะโอ้โหเราทำหน้าที่ทั้งบัตรทั้งวิ่งเลยนะผมตานี้นะแล้วมาเป็นจาบ้ากับควีนต้องระวังจาบ้าดีๆตัดเกาะแล้วก็ขามุซาลิครับผมเรียบร้อยฮะแล้วก็หันมาแล้วก็ฮัชชึดฮัชัดฮัชโชนี่ไงยังไม่แตกว่ะหลบออกมาก่อนฮะให้เพื่อนเล่นแล้วกันฮะผมคิดรอน่าจะดึงได้ไหมอ่ะผมว่าน่าจะดึงได้นะเว้ยมันยิงเลเซอร์มันยิงเลเซอร์มันแรงนะผมเพราะเราไม่ได้เลือดสู้นะผมเป็น Shanks อย่างนั้นเหรอเตรียมตัวเอาชาร์จมาเลยโอ้เสียบเลยว่ะมันชาร์จไม่สุดนะผมไม่เป็นไรให้แค่ทีเดียวเท่านั้นแหละทีที่สองไม่ควรหายไปทั้งคู่ซะแตกไปหนึ่งนะผมแล้วโรเจอร์วิ่งอีกตัวนะฮะลุกขึ้นมาดึงปุ๊บก็ขามุสลิต่อเลยเอาตายเลยนะผมเจอ combo ประสานระหว่าง Shanks กับโรเจอร์นะครับผมแล้วก็ชาบ้าเกิดใหม่อีกแล้วไงมาจัดเกาะให้หน่อยเดี๋ยวผมจะปาดอีกทีนึงโอ้โหเพื่อนรับหน้าเลยโอ้ยแล้วแตกเลยนะผมโอ้โหโรเจอร์ตอนนั้นก็เอาเรื่องจัดๆนะผมเฮ้ยเจอรุจิว่ะเดี๋ยวนะนะขอก่อนนะเราไม่มี skill นะผมมีคนวิ่งมานี่ฮะเป็นใครอ๋อ โบอาอย่างนั้นเหรอนี่ก็สบายนะผมฮัชโชเรียบร้อยจะใช้ skill ใส่ใครจ้าฮะชาร์จรอเลยชาร์จรอแล้วนี่ไงแล้วไม่ได้อยากจากบูลลี่หรอกนะเอาเพื่อนฆ่าได้ก่อนนะผมแล้วลงไปเล่นข้างล่างเลยครับผมเราติด boost ขนาดนี้ต้องเล่นหน้าบ้านเท่านั้นนะผมกดดันให้ถึงที่สุดมาถึงก็คามุกสลีไปก่อนเอาแตกหนึ่งนะผม Shanks ก็หายนะผมเหลือแต่โรเจอร์อาชิตอาชันอาโชโอ้โหจบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเกมสุดท้ายแล้วก็ฝากกดไลค์กันนิดนึงนะผมถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ต่อไปก็สามารถกด subscribe ไว้ได้เลยผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับเจอกัน จง subscribe